สวัสดีค่ะอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนปอบัณฑิตทุกคน ดิฉันนางสาวเจฟาติมาเจฮะค่ะ วันนี้ออกมา present ในหัวข้อเรื่อง Pedagogies of Cultural Integration in Chinese Citizenship Education ก็คือการการสอนเกี่ยวกับการบูรณาการทางวัฒนธรรมในการศึกษาเกี่ยวกับความเป็นพลเมืองของชาวจีนนะคะ ค่ะการสอนเกี่ยวกับการบูรณาการทางวัฒนธรรมในการศึกษาเกี่ยวกับความเป็นพลเมืองของชาวจีนนะคะ ตลอดยุคของชาวมารี ก็คือการศึกษาของจีนมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเพื่อเป็นแรงผลักดันสำหรับการฟื้นฟูประเทศและเพื่อใช้เป็นกลไกในการปลูกฝังการทางการเมือง เมื่อเติงเสี่ยวผิงเข้ามามีอำนาจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ประเทศจีนก็ลงมือปฏิรูปทั้งระบบ ละลายระบบวางแผนเศรษฐกิจเดิม และทำตามรูปแบบตลาดปัจจุบัน การปฏิรูปเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง โดยมีการเพิ่มการมีส่วนร่วมกับสังคมระดับโลก ได้ค่อยๆเปลี่ยนสังคมและกระตุ้นจำนวนของความท้าทายทางสังคม ก็อย่างเช่น ความไม่ความไม่เท่าเทียมกันที่เพิ่มขึ้น และเรียกร้องให้มีการปกครองในระบบประชาธิปไตยนะคะ ค่ะในช่วงสามทศวรรษที่ผ่านมาสังคมจีนได้ดิ้นรนทางการเมือง ให้มีความยืดหยุ่นขึ้น การปกครองที่เข้มงวดและบุคคลที่เผด็จการ และมีความกระตือรือร้นที่จะสร้างสังคมพลเมืองประชาธิปไตย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากภาคทางปัญญาและก็ระดับรากหญ้า อุดมการณ์และการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ได้นำสู่การปฏิรูปการศึกษา เช่น การปฏิรูปการเรียนการสอน การกระจายอำนาจของนโยบายการศึกษา การจัดหาเงินทุนโรงเรียน และการบริหาร ค่ะแม้ว่าหลักสูตรการศึกษาทางศีลธรรมได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง แต่น้อยมากที่จะได้รับการกล่าวถึงเกี่ยวกับนักวิชาการจีน ผู้ที่ได้รับการยอมรับในการปฏิรูปและการทำงานเกี่ยวกับหน่วยงานที่ปรึกษารัฐบาลนะคะ การศึกษาความเป็นพลเมืองถูกบังคับจากผู้บริหารระดับสูงของรัฐจีน ที่มีมากกว่า ห้าสิบ คำสั่งอย่างชัดเจน เป้าหมายของเนื้อหาและการดำเนินงานที่ออกโดยคณะกรรมการกลางของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะคะ ค่ะเรามาดูหัวข้อต่อไปเลยค่ะ ก็คือจริยศึกษาผ่านความงามในสุนทรียภาพ ก็คือวิธีการของจริยศึกษาผ่านสุนทรียภาพได้ถูกพัฒนาโดยตานเชินเบา ซึ่งขึ้นอยู่กับงานวิจัยปริญญาเอกของเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ นักวิจัยยึดทัศนคติที่ขึ้นอยู่กับสองประเภทของบทวิจารณ์ การฝึกฝนทางการศึกษา การปลูกฝังเกี่ยวกับการเมืองในสังคมจีนร่วมสมัย และและเสรีภาพทางทิศตะวันออกนะคะ ค่ะอย่างไรก็ตามเขาได้ร่างความเป็นกลางระหว่างการได้รับสิทธิอันเท่าเทียม และการชักนำของเหล่านักเรียน รากฐานลึกของกลวิธีหลักปัจฉิมในปรัชญาจีนเดิม เหมือนกับทัศนทัศนคติทางการคิด และกลวิธีหลักปัจฉิมที่เกี่ยวกับภาษาที่มีการผันคำศัพท์มาก การวิเคราะห์กว้างขวาง ครอบคลุมกว่า และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากกว่าขัดแย้งกันนะคะ ตันยังอ้างอิงจากแบบแผนของจีนดั้งเดิม เพื่อจะอธิบายประเด็นของเขา ตัวอย่างเช่น คำสอนของขงจื๊อ บทสนทนาระหว่างขงจื๊อ และบรรดาสาวกของเขา ค่ะ เขาอ้างว่าความเชื่อมั่นของขงจื๊อในการศึกษา หนึ่ง ควรเริ่มต้นจากบทกวีเน้นพิธีและปิดท้ายด้วยเพลง แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความสวยงามในการเรียนการสอน ในทางทฤษฎี การศึกษาเพื่อสร้างความเป็นพลเมืองต้องนำมาประยุกต์ระดับความเชื่อต่อกระบวนการพัฒนาฝึกฝนนักเรียนเหมือนกับตัวแทนทางศีลธรรมนะคะ ค่ะศิลป์และศาสตร์ของการเป็นครูต้องการให้ปฏิรูปเป็นตอนๆ ซึ่งวางอยู่บนพื้นฐานของความคิดเกี่ยวกับการศึกษาเหล่านี้สำหรับการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างครูและนักเรียนในแนวทางนี้ ครูไม่มีสิทธิ์ได้รับรู้เหมือนกับผู้มีอำนาจ แต่จะเป็นบทบาทของผู้ให้คำปรึกษาและหุ้นส่วนเท่านั้น ตัวอย่างของศาสตราจารย์ตัน ทีมของโครงการนี้ได้พัฒนาสองกรณี กรณีแรกก็คือเกี่ยวกับแพทย์ การใช้ในโรงเรียนประถมศึกษา ในเจอเจียง ในกรณีนี้นักเรียนในหนึ่งห้องได้ถูกแบ่งออกเป็นเจ็ดกลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มจะต้องเลือกหัวข้อที่ตนเองสนใจ นักเรียนเรียกว่าแพทย์ เชิญครูที่พวกเขาสนใจในโรงเรียนสำหรับการฟังบรรยายเพิ่มเติม และหลังจากนั้น เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนของการสอบถาม แต่ละกลุ่มต้องออกมานำเสนอเกี่ยวกับสิ่งที่ตนเองได้ทำการค้นคว้า นักวิจัยได้ค้นพบว่านักเรียนสนุกกับการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ แล้วก็กรณีที่สองนะคะ ก็คือได้รับการพัฒนาโรง โรงเรียนมัธยมในจูไห่ มณฑลกวางตุ้ง ปัญหาที่อีกอย่างหนึ่งที่พบในโรงเรียนก็คือนักเรียน ในห้องในท้องถิ่นที่มีปฏิกิริยากับเพื่อน ที่มาจากต่างจังหวัด เหตุผลสำคัญก็คือนักเรียนเก่ามาจากในเมือง และจากครอบครัวที่มีฐานะ บ่อยครั้งจะอคติต่อนักเรียนที่อพยพมา ผู้ซึ่งมาจากชนชั้นล่างกว่า กลวิธีในการสอนแบบนี้คุณครูจัดการพบปะเพื่อให้นำเสนอเกี่ยวกับบ้านเกิดของตนเอง พร้อมกับสิ่งที่คาดหวังถึงผลของคุณค่าถึงความหลากหลายของวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ ค่ะการพัฒนาทดลองและการประยุกต์ใช้การเรียนการสอนนี้ได้รับการขยายไปยังโรงเรียนทั่วประเทศ อย่างไรก็ตาม เป้าหมายหลักของการศึกษาเพื่อสร้างความเป็นพลเมืองในที่นี้ก็คือ เพื่อหาโอกาสให้กับนักเรียนได้มีส่วนร่วมในความสำคัญ ในการเลือกและพัฒนาความสามารถในการสร้างสรรค์ ในกระบวนการสุนทรียภาพ นักเรียนเรียนรู้ที่จะตัดสินใจอย่างอิสระ และกฎของครูคือการกำหนดหัวข้อการสอน เป็นกำลังใจและชี้ทางปัญญาเชิงจริยธรรมของมนุษย์ และสุดท้ายนี้ก็ทำให้นักเรียนเห็นคุณค่าในตัวเองนั่น นั่นเองนะคะ ค่ะต่อไปเรามาดูวิธีการในการสนทนา เดิมครูในจีนชื่นชอบการสอนวิชาความรู้อย่างเป็นระบบ และจะพยายามนำบทวิจารณ์จากผู้เรียน ครูจะค่อยๆทำให้เป็นศูนย์กลางการเรียนการสอน ในการฝึกฝนครูพยายามจะทำให้มันเกิดผลสูงสุด ทั้งในเรื่องการถ่ายทอดข้อมูล และการควบคุมภายในห้องเรียน ในเวลาเดียวกันนี้ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมื่อซองคีควรและนักวิชาการท่านอื่นได้แนะนำทฤษฎีวิเคราะห์และตีความการสอนโดยวิธีการสนทนา การใช้บทสนทนาได้รับความสนใจอย่างแพร่หลาย ในวงสนทนาเกี่ยวกับการศึกษาของจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่การเริ่มใช้หลักสูตรแห่งชาติในปีหนึ่ง ในปี สองพันหนึ่ง นะคะ ซองผู้ให้การสนับสนุนหลักบอกว่ารูปแบบของวิธีการสอนนี้มีการผสมผสานของการฝึกการสื่อสารและความร่วมมือ คำพูดจากบทกวีนิพนธ์โดยขงจื๊อได้ให้ความกระจ่างเพื่อสื่อความหมายชัดเจนขึ้น ก็คือ ถ้านักเรียนไม่กระตือรือร้น ฉันก็จะไม่สอนพวกเขา ถ้าเขาไม่ดิ้นรนกับความจริง ฉันก็จะไม่แสดงมันต่อเขา ถ้าฉันแหงนหน้า และเขาก็จะไม่สามารถหวนกลับมาอีก ฉันจะไม่ทำมันอีก เขาอ้างเขาอ้างว่านี่คือพื้นฐานบทสนทนาการเรียนการสอน ที่เคยทำให้เด็กมีความคิดที่อิสระมากขึ้น อิสระในการเรียนรู้และสามารถแก้ปัญหาเองได้นะคะ ค่ะมีผู้สนับสนุนให้ความเห็นว่า นักเรียนสามารถใช้โทรศัพท์เพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉิน แต่มีความแต่มีสำหรับคนที่เห็นต่างว่า นักเรียนอาจจะใช้โทรศัพท์เพื่อเล่นเกมในห้องเรียน มีครูคนหนึ่งเอ่ยถึงวิธีการกำหนดให้เก็บรวบรวมโทรศัพท์ของนักเรียน ก่อนที่จะเริ่มเรียนและมอบโทรศัพท์กลับแก่นักเรียนหลังเรียนเสร็จแล้ว ท้ายที่สุดได้รับการอนุมัติในการอภิปรายเห็นชอบในการนำโทรศัพท์มาใช้ในมหาลัยนะคะค่ะเรามาดูหัวข้อต่อไปคือการปฏิบัติกิจกรรมการปฏิบัติการในชีวิตและวิธีแบบใช้กิจกรรม เช่นเดียวกับวิธีการสอนสนทนาปฏิบัติในชีวิตและวิธีแบบใช้กิจกรรม ไม่เพียงแต่เจาะจงเฉพาะต่อการศึกษาหน้าที่พลเมือง แต่พวกเขาจะได้รับการอภิปรายทั่วไปในการใช้กิจกรรมในการศึกษาค่ะเรามาดูวิธีแรกเลยวิธีการปฏิบัติในชีวิตก็คือถูกพัฒนาโดยไควันซู แล้วก็วิธีแบบใช้กิจกรรมถูกพัฒนาโดยตันหันเว่ย เกาเดชิงและเจียงเจียงมิงเกาชี้ให้เห็นจริยศึกษาในจีนประสบปัญหาเรื่องวัตถุนิยม ความกดดันทางการเมืองและการขาดความสัมพันธ์ต่อประสบการณ์ชีวิตจริงของนักเรียน ดังนั้นจริยศึกษาจำเป็นต้องมีการเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของนักเรียน เพื่อปรับปรุงจริยธรรมตัวเองและตัวเลือกของนักเรียน สโลแกนท่ามกลางผู้ประกอบการเกี่ยวกับการศึกษาได้กล่าวบ่อยครั้งในหนังสือพิมพ์และบทความก็คือ นำจริยธรรมสู่ชีวิต ค่ะ แล้วก็ไกยังถกเถียงว่ามีสามความหมายสำหรับกิจกรรมหรือการวางแผน แนวทางของการศึกษาจริยธรรม หนึ่ง นักเรียนสามารถพัฒนาความเข้าใจอย่างลึกซึ้งของกฎจริยธรรมผ่านกิจกรรม สอง นักเรียนสามารถพัฒนาการรับรู้และความรู้สึกรับผิดชอบผ่านการร่วมมือและการมีปฏิสัมพันธ์ และ สาม โดยเฉพาะกิจกรรมเจาะจงมีส่วนทำให้ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และความสามัคคีในหมู่นักเรียนนะคะ ค่ะหัวข้อต่อไปก็คือวิธีการด้านความรู้สึก วิธีการนี้ยืนยันว่าการศึกษาในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ได้กระตือรือร้นเกี่ยวกับการพัฒนาทางปัญญาของนักเรียน กับหลักสูตรการส่งมอบและการทดสอบความรู้ในทางภาษา วิทยาศาสตร์ ตรรกะ และก็ทักษะนะคะ ซูแอนมียัง สร้าง สามมิติที่มีความซับซ้อนของ ศึกษาความรู้สึกทางจริยศึกษา เนื้อหาที่ครอบคลุมรูปแบบและความสามารถมีดังนี้นะคะ ค่ะ ด้านแรกคือต่อตนเองนะคะ แสดงความเป็นตัวของตัวเอง เคารพต่อตนเอง และมั่นใจในตนเอง แล้วก็ต่อผู้อื่น การเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น การคิดพิจารณาความคิดของผู้อื่น จริงใจและรักผู้อื่น แล้วก็ต่อธรรมชาติ เคารพคำสั่งใช้และรักในธรรมชาติ แล้วก็ต่อสังคม มีความรับผิดชอบ มีความร่วมมือ ยุติธรรม มีความรักชาติ และมีความมุ่งมั่นต่อครอบครัวและชุมชน และประเทศชาตินะคะ สรุปนะคะ บทนี้ได้กล่าวถึงความหลากหลายในหมวดการเรียนการสอนของการเรียนรู้เกี่ยวกับพลเมืองของชาวจีน ประการแรกก็คือพวกเขาย้ายจากการศึกษาหน้าที่พลเมือง เป็นการปลูกฝังอุดมการณ์และโครงสร้างลำดับชั้นระหว่างครูและนักเรียน การส่งเสริมการฝึกฝน การสอนความเป็นประชาธิปไตย ให้สอดคล้องกับการปฏิรูปการเรียนการสอนที่ครอบคลุมมากขึ้นสำหรับการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็ประการที่สอง พวกเขาแยกจากวิธีการเดิมที่ใช้ครูเป็นศูนย์กลาง และแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการเสริมสร้างการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม แล้วก็ประการที่สาม พวกเขากีดกันแนวทางการท่องจำ คือส่วนหนึ่งของพื้นฐานของวิธีทางความรู้ และเน้นประสบการณ์ของนักเรียนเองแทนนะคะ
Fa cheha.